สวัสดีครับพบกับเตเต้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
ให้บอสโจยมนีน
เพิ่นจุดประทัดบังหันนี่ได้สิพาไปเบิ่งเลขหางประทัด
นามวงศาผู้อำนวยการสร้างภาพยนต
เลขหางประทัดคือตัวไหนเราไปดูกัน
ร์ เรื่องคายอ้อขอให้สำเร็จให้ลุล่วงตามเจตนารมณ์ประสงค์ ขอให้ได้ยอด
เอาไปให้เพื่อนประกาศนะคะ
การเงิน
เว้ยเสียใจจ้ะ
พันล้านบาท
อีกอันหนึงอยู่ไส
หนึ่งพันล้านบาท
อีกอันหนึ่งอยู่ไส
หนึ่งพันล้านบาท
ฮี่ ตัวเดียวกันเลย
เฮงเฮง
ตัวเดียวกันเลย
ปังปัง ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อ้าวปักใส่เครื่องไหว้เลยครับ
น้องสร้างพี่น้อง
ตอนนี้
ใส่ละอีกอันหนึ่ง
พ่อพานเสร็จแล้วนะครับ พิธีกรต่อครับ
ขอบคุณมากมากครับ และเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสียงประทัดดังสนั่นนะครับ เรียกว่าจุดกันชุดใหญ่ ไม่ต้องเดินไปไกล ที่ไหนใดๆอ้าว นะครับ จดเลยครับ เลขประทัดสวยๆ เมมเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่าน
เสร็จแล้วอย่าลืมโปรยดอกไม้นะครับ
เอาขอเรียนเชิญน้องออฟ สุรพลนะฮะแล้วก็น้องเบลนิพาดาโปรยดอกไม้นะครับให้กับเครื่อง บวงสรวงนะฮะ โปรย ให้กับเครื่องบวงสรวงเลยครับ
ใส่ละเบิ่งน้ำแน่
คนละข้างเลยครับออฟกับเบลซ้ายขวานะฮะแล้วก็โปรยเข้าไปในเครื่องบวงสรวงเลยนะครับเพื่อเป็นมงคลนะครับ
บ่มีสแกนเนาะมีแต่แค่โอน
โปรยเลยไหมครับ อาโปรยเลยครับเบลนิพาดาออฟสุรพลหมอลำไอดอลครับ
พ่อนหกหกมีบ่ซุ่มไปเจ้า หกหก อืมบอกอะไรวะ
สามหกมาได้ใส่
หกหก
มันมีสองใบเด้
ตี
มันหนึ่งสามหกกับแปดแปดแล้ว
เอาให้พวกข้างหลังนี่
ตี
ก็หนึ่งสองแปดกับหกเก้า
หกเก้าเก้าหกได้แล้ว
มันมีแต่หกหก
เพราะว่าซื้อไว้ก่อนหน้านั้นแล้วไปทะเบียนปอมแปม
อืมมันมันตรงกันเลยนะ
อืมมันตรงกันเลย
ตรงกับของแปมเลย
ได้แล้ว
เอาละครับเลขประทัด เมื่อกี้นะครับจุดกันทั้งหมด สอง
สองแปดมีนะคะ
เขาเรียกว่าสองพวงใหญ่ๆนะฮะ มาแล้วครับหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
จดครับจดครับเมมครับเมมครับแปดแปด
แปดแปดกลับไปแล้วบ่ยังดอกเลขประทัดไปหมดแล้ว
ต่อไปครับพวงที่สอง หนึ่งสองแปด หกเก้า รวย
อันนี้แม่นหยังวะเดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน เก้าหก อันนี้มันอิหยังเก้าหกได้แล้วเก้าหกได้แล้วเดี๋ยวนี้แต่หกเก้า
จัดไหมฮะ
บรรยากาศบวงสรวงครับพี่น้อง หลังจากจุดประทัดแล้วบัดนี้ก็โปรยดอกไม้
เอาละครับรวยรวยครับ พรุ่งนี้รวย ต่อไปนะครับขอเชิญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ จะได้ โปรยดอกไม้และจุดธูปนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับประจำการนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งโปรยกับพ่อโจนะฮะ โปรยขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง แฟนแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสัญญาณภาพและเสียง ส่งออกอากาศไปที่สถานีวิทยุ คลื่นคนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามและสถานีเครือข่ายอยู่ในขณะนี้นะครับ ไปพร้อมกันทั้งภาพและเสียงและออกทางวิทยุคลื่นหลัก สถานีคนลุกทุ่งครับขณะนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ และตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง ได้จุดธูปนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าอุ๋งอิ๋ง จะได้สามตัวเป็นอะไร
อืม
แม่ไหมอุ๋งอิ๋ง
ไปไป
ไม่รู้ค่ะ
แต่ที่ได้รู้
สามตัวค่ะ
อ้าวเดี๋ยวรู้ไม่ต้องลุกมาเดี๋ยวประกาศรอธูปหมดสักครู่บอสโจเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ ดีใจครับ ดีใจ ตื้นตันใจครับ
ตื้นตันใจเนาะในวันนี้นะครับนะครับอ่าถ่ายคู่กันหน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมี การลำล่องนะครับโดย พ่อปอฉลาดน้อยนะครับที่จะมาลำล่อง เกี่ยวกับเรื่องราวของที่มาของคายอ้อ นะหลายท่านก็จะได้ทราบว่าการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี
ไป
คายอ้อ
ไปถ่ายรูปไหม
มีความเป็นมาอย่างไร โดยคุณพ่อสมบัติ
ถ่ายรูปเฮ็ดโปกเฮ็ดหยังสวยๆแหน่
ศิลปินหมอลำอีสานจะมาร่วมเป่าแคนนะครับไปพร้อมๆกันกับการลำล่องของพ่อปอฉลาดน้อยด้วยนะครับ ขอเชิญกำนันแกะนะครับได้จุดธูป
น้องไปฮอดแล้วพี่น้อง
เหงื่อแตกสดๆแล้วเนาะ
อืมฮ้อนอีหลีแต่เรายังฮ้อนเนาะ
ร้อน อืม
แต่ฝนตกให้เด้อ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่มีงาน
บ่ายนี่แหล้วคิดว่าน่าสิตก
ในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับมันจะมีสองพิธีนะครับไปพร้อมๆกันในระหว่างที่พ่อปอฉลาดน้อยจะมาลำล่องที่มาที่ไปของประเพณี วัฒนธรรมขายอ้อโดยมีคุณพ่อสมบัติศิลปินหมอลำ จะมาร่วมเป่าแคนขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับที่ด้านหน้านี้นะครับขอเรียนเชิญครับ และในระหว่างนี้นะครับ หลวงพ่อเสือนะครับท่านจะได้ปะพรมน้ำมนต์นะครับอยู่ทางด้าน นี้นะครับและท่านก็ จะได้ นะครับ ไปสันเพล
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่
นะครับในช่วงนี้หลวงพ่อเสือจากประเทศ